ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนาะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนแล้วแอปเนี่ยมันก็กระเด้งมา หลายคนไม่เข้าใจความหมายแบบนี้ได้ไหมจะได้เงินหมื่นหรือเปล่าเอาลองดูเป็นแบบของคุณหรือเปล่านะครับหลายคนขึ้นแบบนี้จริงๆมันก็แปลตรงตัวนะครับก็คือว่า คุณเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จ แต่การลงทะเบียนนี้มันสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้นะครับต้องรอไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อนกลุ่มนี้เนี่ยอ่ะ16ถึง59 ปีเศษคุณก็จะไปอยู่ในเฟสที่3เฟสที่3ก็จะไปลุ้นว่าจะได้เงินหมื่นซึ่งเป็นเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินสดนะครับประมาณเมษายนถึงมิถุนายนปีนี้ก็คือปี68อ่ะนี่ คลายข้อสงสัยแล้วนะสำหรับคนกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ เปิดเข้าแอปทางรัฐแล้วโครงการดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอ้าวตกใจเลยไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่ต้องตกใจครับเรียกสติกลับคืนมาเพราะว่า แอปทางรัฐเนี่ยพอมันไม่ได้ใช้งานนานๆเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยระบบมันจะปิดสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเห็นขวามือด้านบนไหมครับสีดำๆของผมนะฮะ คุณเข้าไปกดเข้าระบบก่อนนี่เข้าระบบขวามือด้านบนพอคุณกดเข้าระบบเสร็จสับปั๊บให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณก่อนนะให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณแล้วคุณก็ไปกดตรงกลางเลยตรวจสอบสถานะ หลายคนตรวจสอบสถานะแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นเลยโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโอนสำเร็จ อ่ะยินดีด้วยครับ มิฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคุณเข้าไปเข้าระบบก่อน แต่บางคนพอเข้าระบบแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับมันก็เขียนชัดเจนท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการก็คือท่านไม่ได้นะครับ บางคนขึ้นอยู่ ขั้นที่3บางคนที่อยู่ขั้นที่3ก็คือให้ท่านรอตรวจสอบก่อน ส่วนบางคนขึ้นว่าปิด